สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการยิงระยะและเปิดมุมองศา
หรือโปรแกรมที่ใช้ในการ
ของกล้อง TOTAL Station
ของกล้อง
DTM 452C ค่ะ
Station NIVO 2
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้าใช้งานกันเลยค่ะ
ในการเข้าใช้งาน
การเข้าใช้งาน
นะคะ
AREA นะคะ
อันดับแรกให้ไปที่เมนูค่ะ
หนึ่งครั้งไว้นะคะ จากนั้นให้เราเลือกที่
เพื่อทำการตั้งค่าหน้าเป้านะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะมีให้เราเลือกนะคะ
และเลือกที่ AREA
ว่ายิงกับแผ่นชีตหรือว่ายิงกับเป้าปริซึมนะคะ
โปรแกรม AREA จะมีให้เราใช้งานด้วยกันทั้งหมดรูปแบบด้วยกันนะคะ
2 แบบแรก
หน้าเป้าตรงนี้นะคะ
ก็คือยิงกับแผ่นชีตไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ
ส่วนแบบที่2นะคะก็คือ
โหมดการยิงนะคะจะมีให้เราเลือกเป็นแบบละเอียด
เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้งานแบบแรกกันเลยค่ะ
ให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปที่เป้าปริซึมจุดที่1นะคะ
และกดที่ MSR 1ค่ะ
จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปที่แผ่นชีตนะคะ
และกด MSR 1 ครั้งหนึ่งค่ะ
และกดที่ MSR 1ค่ะ
จากนั้นกด Enter ค่ะ
ให้เราดูที่ค่า HD นะคะ
ตัวกล้องก็จะรันเป็นจุดที่2 ให้เรา
ระยะจากตัวกล้องไปถึงแผ่นชีตจะอยู่ที่ 4
จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมจุดที่2
ต่อมานะคะ เราจะยิงเป็นแบบหยาบนะคะ ให้เรากดที่ MSR 1 ครั้งไว้ค่ะ
และกด MSR 1อีกครั้งหนึ่งค่ะ
และเปลี่ยนโหมดเป็น normal นะคะ จากนั้นกด enter ค่ะ
จากนั้นกด enter
จากนั้นนะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปที่แผ่นชีตค่ะ
ตัวกล้องก็จะรันเป็นจุดที่ 3 ให้เรานะคะ
เมื่อเราเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมจุดที่ 3 แล้วนะคะ ให้เรากดที่ MSR 1ค่ะ ให้เราดูที่ค่า HD นะคะ จะอยู่ที่ 4 เมตรกับอีก 3 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นนะคะถ้าเราต้องการเปิดมุม
จากนั้นกด Enter ค่ะ
ให้เราเล็งตัวกล้องไปที่ลายแรกหรือจุด
โปรแกรม AREA นะคะจะคำนวณได้ตั้งแต่มีค่าพิกัด
แรกที่เรา ต้องการ
3 จุดขึ้นไปนะคะ
ให้เรากด Cal
จากนั้นให้เราเลือกที่0
เซตค่ะ จากนั้นกด Enter ค่ะ
พื้นที่ของเรานะคะก็จะอยู่ที่ 0.
ให้เราดูที่ค่า HA นะคะ จะเป็น 0 องศา 00 ลิปดา
เส้นรอบพื้นที่นะคะจะอยู่ที่
2 เมตร 10 เซนกับอีก 4
จากนั้นนะคะ
ให้เราทำการ
หากเราต้องการบันทึกข้อมูลนะคะ ให้เรากดที่ Enter ค่ะ
และเปิดไปยังมุมองศาที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้น
ถ้าเราต้องการเซตมุมหน้ากล้องเป็น
90 องศานะคะ ให้เรากดที่ ANG ค่ะ จากนั้นเลือกที่ Input ค่ะ และกด Enter ค่ะ
จากนั้นกด Enter ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานแบบที่ 2 กันนะคะ แบบที่ป้อนค่าพิกัด NE ค่ะ
ให้เราเลือกที่ Area ค่ะ
เมื่อเราป้อนข้อมูลที่ 90 องศาแล้วนะคะ
ให้เรากด Enter ค่ะ
จุด01ค่ะ
จากนั้นกด Enter ค่ะ นี่นะคะให้เราดูที่ค่า HA นะคะ ก็จะเป็น 90 องศานะคะ ค่ะ แล้วนี่นะคะ
ส่วนค่า E นะคะเราจะใส่ที่
ระยะและเปิดมุมองศาเบื้องต้นนะคะ
100
ของกล้อง Total Station Nikon DTM 452
จากนั้นกด Enter และกด Enter
ค่ะสำหรับการใช้งานโปรแกรมอื่นจะมีในคลิปต่อไป
ตัวกล้องก็จะรันเป็นจุดที่ 2 ให้เรานะคะ
สำหรับกล้อง Total Station มือสองของที่ร้านนะคะ
เราจะใส่เป็น
สินค้ารับประกัน 6 เดือน
ค่ะ
ฟรี calibrate 1 ครั้งภายใน 6 เดือนค่ะ
จากนั้นกด Enter
หากลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเข้ามาดูตัวกล้องสามารถเข้ามาได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิต
ค่า N นะคะเราจะใส่ที่ 103.6 ส่วนค่า E นะคะเราจะใส่ที่
ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตนครนายกคลอง
102.4 ค่ะ
2 หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์
จากนั้นกด Enter ค่ะ
02-1026854 หรืออีกหนึ่งช่องทางเพิ่มเติม add ไลน์
ตัวกล้องก็จะรันเป็นจุดที่ 3 ให้แล้วนะคะ
@RSI99 ค่ะ
PT ตรงนี้เราก็ใส่เป็นจุด 03 ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอค่ะ
จากนั้นกด Enter ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่า N นะคะเราจะใส่ที่ 102.4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการยิงระยะและเปิดมุมองศานะคะ
ส่วนค่า E นะคะ เราจะใส่ที่ 100.6ค่ะ
ของกล้อง Total Station Nikon VTM452C ค่ะ
จากนั้นกด Enter ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้าใช้งานกันเลยค่ะ
โปรแกรม AREA นะคะจะคำนวณได้ตั้งแต่มีค่าพิกัด 3 จุดขึ้นไปนะคะ
ในการเข้าใช้งานการยิงระยะนะคะอันดับแรกนะคะให้เรากดที่ปุ่ม MSR 1 ค้างไว้นะคะ
ให้เรากดค้างที่ MFR 2 ค่ะ เพื่อทำการตั้งค่าหน้าเป้านะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะมีให้เราเลือกนะคะว่ายิงกับแผ่นชีตหรือว่ายิงกับเป้าปริซึมนะคะ
พื้นที่ของเรานะคะก็จะอยู่ที่ 1.440 ตารางเมตรนะคะ
สำหรับคลิปนี้เราจะยิงกับแผ่นชีตนะคะ
ส่วนเส้นรอบพื้นที่นะคะจะอยู่ที่ 5 เมตร 90 เซนกับอีก 5มิลนะคะ
หน้าเป้าตรงนี้นะคะ เรายิงกับแผ่นชีตไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ
หากเราต้องการบันทึกข้อมูลนะคะ ให้เรากดที่ Enter ค่ะ
โหมดการยิงนะคะ จะมีให้เราเลือกเป็นแบบละเอียดและแบบหยาบนะคะ
จากนั้นให้เราทำการตั้งชื่อพื้นที่ค่ะ
เราจะยิงแบบละเอียดก่อนนะคะ จากนั้นให้เรากด Enter ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปที่แผ่นชีตนะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ และกดที่ MSR 1 ค่ะ ค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือวิธีการใช้งานโปรแกรม AREA หรือโปรแกรมที่ใช้ในการคำนวณหาพื้นที่นะคะ ของกล้อง Total Station Nikon Nivo 2M ค่ะ
ให้เราดูที่ค่า HD นะคะ
สำหรับการใช้งานโปรแกรมอื่นจะมีในคลิปต่อไปนะคะสำหรับกล้อง Total Station มือ
ระยะจากตัวกล้องไปถึงแผ่นชีตจะอยู่ที่ 4 เมตรกับอีก 24 มิลนะคะ
2 ของที่ร้านนะคะ สินค้ารับประกัน 6 เดือนค่ะฟรี calibrate 1 ครั้งภายใน 6 เดือนค่ะ
ต่อมานะคะเราจะยิงเป็นแบบหยาบนะคะให้เรากดที่ MSR 1 ค้างไว้ค่ะ
หากลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเข้ามาดูตัวกล้อง สามารถเข้ามาได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตหน้าร้านของเราจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตนครนายกคลอง
และเปลี่ยนโหมดเป็น normal นะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ
2 หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์
จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปที่แผ่นชีตค่ะ
02-1026854 หรืออีกหนึ่งช่องทางเพิ่มเติม
และกดที่ MSR 1ค่ะ
add ไลน์ @RSI99 ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอค่ะ
ให้เราดูที่ค่า HD นะคะ
สวัสดีค่ะ
จะอยู่ที่